สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับนะนะพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเก่ง Channel นะครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์นะครับ จะไปตกปลานะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ตามหมายตามข้างทางแล้วก็ในป่านะครับ ตามเกาะตามคลองนะครับ วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ ก็เป็นปี สองห้าหกห้า นะครับ ก็มีคอนเทนต์คือวันนี้ผมซื้อไอ้นี่นะครับ รอกมาครับ ตัวตัวนี้นะครับ รอกสปินนะครับ จาก Lazada นะครับ เนื่องในโอกาสเพราะว่า รอกไดว่านะครับ ตัวที่ผมใช้เมื่อคลิปที่แล้วพังไปแล้วนะครับ ลูกปืนกันกลับเสียครับ เลยก็ซื้อรอกเบอร์สองพันหรือเบอร์เท่าไหร่เนี่ย ของตัวนี้มานะครับ ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ช่างมันเบอร์เท่าไหร่ครับ เมื่อก่อนที่ผมใช้ใช้คันอันนี้เวทเก้า เก้าสิบแปดนะครับ แล้วก็เป็นคันท่อนเดียวนะครับ นี่นะครับ เคยใช้กับรอกไดว่าตัวที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับ เลยรอกนั้นเสียผมก็ซื้อรอกนี้มาใส่ปุ๊บ แล้วก็ซื้อสาย พี อี มาใส่ครับ สาย พี อี นี่เป็นสาย พี อี เบอร์หนึ่งนะครับ ถักสี่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็รอกหาซื้อได้ตาม Lazada ครับอันนี้ แล้วก็วันนี้นะครับที่ผมจะไปตกปลานะครับ เป็นปลาช่อนหมายตามหมายนะครับ ผมใช้เหยื่อสองตัวนะครับ วันนี้ไม่รู้จะโดนเหยื่อตัวไหนครับ ตัวเหยื่อตัวแรกนะครับ เป็นกบซุปตานะครับ นี่นะครับ สีเขียวกบซุปตานะครับ ตัวสีเขียวสองใบหลิวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ของค่ายซุปตานะครับ อันนี้ผมซื้อเองนะครับ เขาไม่ได้จ่ายให้ผมนะครับ ถ้าทางกบซุปตาจะสนับสนุนก็สนับสนุนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ เป็นกบของผมเองที่ผมสร้างขึ้นเองกับมือนะครับ เป็นกบไฟลุกนะครับ ค่ายมันก็คือค่ายหัวตะกั่วฟิชชิ่งนะครับ ติดตามได้ใน Facebook ผมนะครับ หัวตะกั่วฟิชชิ่งนะครับ รูปปลาฉลามครับ ตัวนี้ผมสร้างเองกับมือนะครับ มีสองใบหลิว เบ็ดสองทางนะครับ นี่นะครับ ส่วนท้องเป็นท้องขาวนะครับ ตาสีชมพู นี่นะครับ ก็เหยื่อที่เราจะใช้ก็จะใช้เพียงแค่นี้ครับ แล้วก็คันนะครับนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวฝากพี่ๆนะนะไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะครับ ไปกันเลยนะครับ นี่ก็มีเป็นแอ่งนะครับ ผมก็มาตีดูครับว่า มีตัวไหมครับ ในสวนนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ นี่นะครับปลาช่อนนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกผมไม่ได้ถ่ายนะครับ จะขอหนีบ gripper นะครับ โดนแล้วนะครับ ตัวที่สองครับ นี่นะครับ ปลาช่อนนะครับ ผลงานวันนี้นะครับ ก็ผลงานวันนี้นะครับ ก็ผมได้สองตัวนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์ก็อยู่ประมาณ เกือบศอกผมนะครับ สองตัวเลยนะครับ ก็ วันนี้ผลงานเราก็ใช้เบ็ด นี่นะครับ คันสปินแล้วก็รอกลาซาด้าครับ ตัวสองร้อยกว่าบาท แล้วก็สาย พี อี ถักสี่เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วเหยื่อปลอมที่เราใช้วันนี้ปลาที่ติดนะครับ วันนี้ที่ผมใช้เหยื่อปลอมวันนี้ใช้ตัวเดียวเลย กบซุปตานะครับ สีเขียวสองใบหลิวนะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ กินกบซุปตาครับ ส่วนกบของผมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เอาไปก็เปิดงานแรกก็ใช้กบซุปตาเดินตีเลยครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ อยากจะฝาก พี่ๆน้องๆน้าๆนะครับ ว่าไอ้นี่ คลิปต่อไปอะผมว่าจะไปทำ ไปทำคอนเทนต์อะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออยากให้ผมไปตกปลาอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ผลงานวันนี้ผมได้สองตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณโลนะครับสองตัว ผมว่านะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆและน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งเปิดช่องมาก็ คนดูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็อยากจะฝากกันนะครับ หรือใครจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุน ก็สนับสนุนมาได้นะครับ ก็ ยินดีนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ